สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 5 กันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ 20 ขอให้นักศึกษาทั้งหลาย เปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้า 72 เรื่องสนฺตติมหามาตย์ เริ่มตั้งแต่สาปิอิทถีรังคะมัชเชโอตริตวา เป็นต้นไป สาปิอิทถีอันว่าหญิงแม่นั้น โอตริตวา ข้ามลงแล้วรังคมัชเช ในท่ามกลางแห่งที่ฟ้อนรำ อาราภิเริ่มแล้วทัสเสตุงเพื่ออันแสดงนัจจะคีตังซึ่งการฟ้อนและการขับ ตัสสาอิทธิยา เมื่อหญิงนั้น ทัสยมานายะ แสดงอยู่นัจจะคีตังซึ่งการฟ้อนและการรำ ตังทิวสังในวันนั้น สรีระลีลหายะ ทัศนัตถัง สัตตาหัง อัปหาระตายะ เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีอาหารน้อยตลอดวันเจ็ด เพื่ออันแสดงซึ่งการเยื้องกลายแห่งสรีระ สัทธกะวาตา อันว่าลมมีพิษเพียงนางสัตราทั้งหลาย สมุทฐายะตั้งขึ้นพร้อมแล้ว อันโตกุชิยัง ในภายในแห่งท้อง กันติตวา บาดแล้วหทยะมังสัง ซึ่งเนื้อคือหทัยอะคะมังสุได้ไปแล้ว สาอิถีอันว่าหญิงนั้น มุเขนะจะเอวะ มีปากด้วยนั่นเทียว อักขีจะมีในตาทั้งหลายด้วย อิทธัมภูตะนะครับ วิวะเตหิ อันเปิดแล้ว อากาสิได้กระทำแล้ว กาลังซึ่งกาละ ตังคณังเอวะ ในขณะนั้นนั่นเทียว สนฺตติมหามัตโต อันว่ามหามาตย์ชื่อว่าสันตติ วัตวากล่าวแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย อุปทาเรถะ จงใคร่ครวญ นางอิทถิงซึ่งหญิงนั้น อิติดังนี้ วะจเน ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ครั้นเมื่อคำว่า สามิ ข้าแต่นาย สาอิทถีอันว่าหญิงนั้น นิรุทธาดับแล้ว อิติดังนี้ วุตตะมัตเตเอวะ เป็นคำสักว่าอันชนทั้งหลายกล่าวแล้วนั่นเทียว สันเตมีอยู่ พลวะโสเกนะ อันความโศกมีกำลัง อภิภูโต ครอบงำแล้ว สัตตาหังปีตะสุรา อันว่าสุราอันมหามาตย์ชื่อว่าสันตตินั้นดื่มแล้วตลอดวันเจ็ด อะคะมาสิ ได้ถึงแล้ว ปริคยัง ซึ่งอันสิ้นไปรอบ ตังคณังเอวะ ในขณะนั้นนั่นเทียว อัสสะตัวนี้แปลหักวิพัฒน์นะครับ แปลว่าอัน เพราะด้วยอำนาจปีตะตัวนี้นะครับ อุทกะพินทุวิยะ ราวกะอันว่าหยาดแห่งน้ำ ปัตตันโตถึงอยู่ ตัตตกะปาเล ปริกยังซึ่งอันสิ้นไปรอบตัตตกะปาเลบนกระเบื้องอันร้อนแล้วโสสันตติมหามัตโตอันว่ามหามาตชื่อว่าสันตตินั้นจินเตตวาคิดแล้วว่าอัญโยปุคโลอันว่าบุคคลอื่นอัญญตระเว้นตถาคเตนะด้วยพระตถาจากพระตถาคตเจ้าณสักขิสติ จักไม่อาจเมอิมังโสกังนิพพาเปตุงเพื่ออันยังความโศกนี้ของเราให้ดับอิติดังนี้พละกายปริวุโต ผู้อันหมู่แห่งพลแวดล้อมแล้วคันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตตุของพระศาสดาสายันหะสมเยในสมัยคือเวลาเย็นแห่งวัน วันทิตวาถวายบังคมแล้วอาหะกราบทูลแล้วเอวังอย่างนี้ว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโสโก อันว่าความโศกเอวะรูโปมีอย่างนี้เป็นรูปอุปปันโนเกิดขึ้นแล้วเมแก่ข้าพระองค์อหังอันว่าข้าพระองค์อาคโตเป็นผู้มาแล้วอาสายะขึ้นมานะครับด้วยความหวังว่าตุมเหอันว่าพระองค์สักกิสติจักอาจทางเมนิพพาเปตุงเพื่ออันยังความโศกของข้าพระองค์ให้ดับอิติดังนี้อัมหิย่อมเป็นตุมเหอันว่าพระองค์ปฏิสรนังขอจงเป็นที่พึ่งอาศัยเมของข้าพระองค์โหทะจงเป็นอิติดังนี้อาถะครั้งนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วนางสันตติมหามตังกะมหามาตชื่อว่ามหาสันตตินั้นว่าตวังอันว่าท่านอาคโตเป็นผู้มาแล้วสันติกลางสู่สำนักปุคลัสสะของบุคคลสมัตถัสสะผู้สามารถโสกังนิพพาเปตุงเพื่ออันยังความโศกให้ดับเอวะนั่นเทียวอสิย่อมเป็น หิจริงอยู่ ปักคริตะอสูนี้อันว่าน้ำตาอันไหลออกแล้วทั้งหลายตวะของท่านโรทันตัสสะผู้ร้องไห้อยู่อิมิสสา อิทธิยาอิมินาวะการเนนะมตะกาเล ในการแห่งหญิงนี้ตายแล้วด้วยเหตุนี้เทียวอติกะตรานิเป็นของมากกว่าอุทกะโตกว่าน้ำมหาสมุทธานังแห่งมหาสมุทรทั้งหลายจะตุนนางสี่โหนติย่อมเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่ากินจะนางอันว่ากิเลสชาติเป็นเครื่องกังวลปุเพในการก่อน อย่างใด อโหสิได้มีแล้วตะวังอันว่าท่านตังกินจนังยังกิเลสชาติเป็นเครื่องกังวลนั้นวิโสเสหิจงให้เหือดแห้งกินจนังอันว่ากิเลสชาติเป็นเครื่องกังวลปัจฉาในภายหลังมาอาหุอย่าได้มีแล้วเตแก่ท่านเจหากว่าตะวังอันว่าท่านโนคะเหสสิจักไม่ถือเอากินจนังซึ่งกิเลสชาติเป็นเครื่องกังวลมัชเชในท่ามกลางไส ตะวังอันว่าท่านอุปสันโตผู้เข้าไปสงบแล้วจริสสิจักเที่ยวไปอิติดังนี้คาถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาสันตติมหามัตโตอันว่ามหามาตชื่อว่าสันตติปัตตวาบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหัตโอโลเกนโตตรวจดูอยู่อายุสังขารังซึ่งสังขารคืออายุอัตโนของตนยัตตวารู้แล้วอัปปวัตตนะภาวังซึ่งความเป็นคืออันไม่เป็นไปทั่วตัสสะอายุสังขารสะแห่งสังขารคืออายุนั่นอาหะกราบทูลแล้วสัทธารังกะพระศาสดาว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์อนุชานาถะขอจงทรงอนุญาตปรินิพพานังซึ่งการปรินิพพานเมแก่ข้าพระองค์อิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาชานันโตปิแม้ทรงทราบอยู่เตนะกตะกัมมังซึ่งกรรมอันมหามาตชื่อว่าสันตตินั้นกระทำแล้วสันละเขตวาทรงกำหนดแล้วว่าอยู่หน้าต่อไปนะครับชนานว่าชนทั้งหลายมิจฉาทิฏฐิกาผู้มีความเห็นผิดสันนิปติตาผู้ประชุมกันแล้วนิคานัตถังเพื่ออันคมมุสาวาเทนะด้วยการกล่าวเท็จณละพิสันติจักไม่ได้โอกาสังซึ่งโอกาสชนานว่าชนทั้งหลายสัมมาทิฏฐิกาผู้มีความเห็นโดยชอบสันนิปติตาผู้ประชุมกันแล้วอาสายะด้วยความหวังว่าไม่ยังว่าเราทั้งหลายปัสสิสามะจักเห็นพุทธลีละหังจาเอวะซึ่งอันเยื้องกลายแห่งพระพุทธเจ้าด้วยนั่นเทียวสันตติมหามตะลีละหังจะซึ่งอันเยื้องกลายแห่งมหามาตชื่อว่าสันตติด้วยอิติดังนี้สุตวาฟังแล้วอิมินากตะกัมมังสัมพันธ์ครึ่งศัพท์นะครับซึ่งกรรมอันมหามาตชื่อว่าสันตตินี้กระทำแล้วกริสันติจะกระทำอาทรังซึ่งความเอื้อเฟื้อปุญเยสุในบุญทั้งหลายอิติดังนี้นี่คือสันลเขตวานะครับอาหะตรัสแล้วว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตะวังอันว่าท่านกเถหิจงบอกตะยากตะกัมมังซึ่งกรรมอันท่านกระทำแล้วไม่หังแก่เราจะก็ตะวังอันว่าท่านกะเถนโต เมื่อบอกภูมิยังทิโตอะกเทตวาไม่ยืนแล้วที่ภาคพื้นบอกแล้วสัตตาละสัตตตาละมัตเตอากาเสทิโตกเถหิจงยืนแล้วในอากาศมีลำตาลเจ็ดต้นเป็นประมาณบอกเถิดอิติดังนี้โสสันตติมหามโตอันว่ามหามาตย์ชื่อว่าสันตตินั้นสัมปติจิตวารับพร้อมแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอุคคัมมะขึ้นไปแล้วเอกตาลัปปมานังสู่อากาศมีลำตาลต้นหนึ่งเป็นประมาณโอโรหิตวาลงแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอุคคัจฉันโตขึ้นไปอยู่ปุณะอีกนิสีทิตวานั่งแล้วปัลลังเกนะโดยบัลลังก์อากาเสในอากาศสัตตตาลัปปมาเนมีลำตาลเจ็ดต้นเป็นประมาณปฏิปาติยาตามลำดับอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์สุนาถะขอจงทรงสดับปุพพกรรมังซึ่งกรรมในการก่อนเมของข้าพระองค์อิติดังนี้ตรงนี้ก็ขึ้นวัตวามาตัวหนึ่งนะครับแล้วอาหะก็เป็นบุพกรรมต่อไปนะครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้กลับไปทบทวนดูและดูเพิ่มขึ้นเพื่อความรู้ความเข้าใจยิ่งขึ้นขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขในการเรียนทุกท่านเทอญ